สวัสดีครับ เบิดสุผู้สุคนช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวทองก็มาอยู่ในห้าง เทอร์มินอลที่วันนะพี่น้อง สิเดินออกไปข้างนอกพี่น้อง ไป ไปชมเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนำบ่าวทองเด้อทุกคนว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะไป นี่อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกเด้อทุกคน อยู่ชั้นล่าง คือว่าตอนบ่าวทองมาก็พู้นพี่น้องบ่าวทองลงอยู่ข้างบนเด้อพี่น้อง ลงข้างบน อันนี้คือสถานี รถไฟฟ้า บี ที เอส พี่น้อง บ่าวทองก็สิลงตรงนั้นทุกคนทุกคน รถมาแล้วพี่น้องเอ้ยรถไฟฟ้า โอ้ย่านนี้พี่น้องเอ้ยแต่มันเจริญคักเจริญเอาแท้เอาว่า พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาทุกคนคนหนาแน่นขนาดใด เบิ่งเอาย่านนี้ ว้าวพี่น้องบ่าวทองบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นคนหลายขนาดนี้คน หลายแรงอีหลีอีหลอ บ่รู้ว่าเขามาแต่ทางใดทุกคนคนทางนี้โอ้ คนหลายแรง คน ตึกก็มีแต่ตึกงามๆสูงๆพี่น้องคน อันนี้คือห้างเด้อทุกคน ห้างเทอร์มินอลแต่ว่าบ่าวทองเข้าไปข้างในแล้วพี่น้อง ว้าวคน งามงามทุกคนเลยงามแรงอีหลี โอ้โฮคนก็หลายหลายทุกคน มาทางนี้พี่น้องมาทางนี้เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านย่าง เลาะตามถนนนี่เนาะพี่น้องนี่อันนี้คือโรงแรมเด้อทุกคน เป็นโรงแรม ทุกคน ความมันใหญ่ความมันอลังการพี่น้องเบิ่งเอานี่ตึกโอ้ยใหญ่แรงทุกคน ว้าว มาทางนี้มาทางนี้ทุกคน นี่ นี่ร้านค้าขาย ไปพี่น้องบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเดินย่างเลาะตามริมถนนเบิ่งถนนความสะอาดเนาะพี่น้อง สะอาดงามตาอีหลีหลอพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ทางเดิน ทางเดินเท้าฟุตบาทของเขานี่ความมันงามพี่น้อง โอ้โฮ ทุกคนเอ้ย คน งามแรงอีหลีพี่น้องพู้น โอ้ ย่านนี้พี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวเลยว่า สุดยอดพู้นมีแต่ตึกใหญ่ๆเด้ทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ ว้าว มาทางนี้มาทางนี้ทุกคน โอ้ ดูบ่าวทองสะออนตึก โอ้โหตึกก็มันใหญ่แฮงอีหลีหลอ อันนี้คือเซ็นทรัลเด้ทุกคน คือเซ็นทรัลเด้พี่น้อง ไอ้โรบินสันโรบินสันเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ไอ้ตัวนี้คือโรบินสันเด้อทุกคนทุกคนมีแต่ตึกใหญ่ๆโอ้ย ร้านผลไม้เขาขายข้างทางเนาะหลายหลาย ผลไม้ รถก็หลายแถวนี้ ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่อ่าถนนสุขุมวิทเด้อทุกคน ถนนสุขุมวิท ไปพี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองสิมุ่งหน้าไปทางอ่า อ่าเพลินจิตทุกคน ย่างไปทางเพลินจิตทุกคนเลย โพู้นเบิ่งคนแถวนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้สะออนอีหลีหลอ โอ้ ตึกมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆ คนก็ย่างหลายหลายแถวนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ขนาดอยู่ริมถนนคนยังเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเด้อทุกคนเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ความเจริญของประเทศไทยทุกคนความเขาพัฒนา สร้างได้สร้างดีสร้างเอาแท้เอาว่าดึงดูดนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวเนาะพี่น้องพู้น รถเต็มเลยทางสองฝั่งพี่น้องเอ้ย ป๊าดโถพู้นตึกมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆทุกคนเอ้ยพู้น สะออนแรง ส่วนหลายมันเป็นชาวจีนเด้อพี่น้อง ชาวจีนเต็มเลย พู้น ซอยทางนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆบ่าวทองละสะออนเอาแท้เอาว่าทุกคนเอ้ย สะออนแรง อิจฉาเด้พี่น้องอิจฉาประเทศไทยอิจฉาคนไทย ว้าวพี่น้องพู้น รถก็หลายหลายยาวยาวยาวเหยียดเลยพี่น้อง ที่สำคัญนะพี่น้องเอ้ยนี่ ที่สำคัญคือถนนนี่พี่น้อง ถนนสะอาด ทางฟุตบาททางคนเดินก็สะอาดงามตาพี่น้องเอ้ยโอ้ย พู้นเบิ่งเอาพี่น้อง ว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่ โอ้โฮตึกมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆทุกคน พู้น พู้น ว้าวพี่น้อง เอาเด้อนี่ทุกคนตึก ไปบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเดินไป เดินหน้าไปก็แล้วกันนะพี่น้องเพราะว่า ไปทางเพลินจิตนะทุกคน โอ้ยหลายแฮงคนตาสะออนอิจฉาเด้พี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันส่ำสิเอาเงินพี่น้องประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยประเทศที่เขาสร้างเขาพัฒนาไผๆก็อยากมาไผๆก็อยากมาเที่ยวเนาะทุกคนว้าวสุดยอดตึกพี่น้องเอ้ยพู้นเบิ่งเอาตึกใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยความสูงเบิ่งหน้าจอทีวีเต็มพี่น้องหน้าร้านหน้านั่นเต็มเลยพี่น้องเอ้ยว้าวยอดพี่น้องไปเดินไปเดินไปตามบ่าวทองมาก็แล้วกันทุกคนว้าวยอดพู้นน่ะคนทำไมมันหลายหลายพี่น้องป๊าดเบิ่งมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นคนน่ะพู้นรถก็ทำไมมันหลายป๊าดพี่น้องเดี๋ยวให้รถเขาไปก่อนพู้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้นเบิ่งตึกเบิ่งตึกพี่น้องที่สำคัญคือตึกพี่น้องนี่จั่งซี้เขายังเฮ็ดนะทุกคนนี่เฮ็ดน้ำตกจั่งซี้ยังเฮ็ดเบิ่งตินี่พี่น้องความมันงามโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งตินี่ป๊าดโธ่พี่น้องสมพอดอกคนต่างชาติเขาอยากมาประเทศไทยก็เพราะจั่งจั่งซี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยหนึ่งเขาบ่นั่นเดะเขาบ่เลือกบ่เลือกไผมาก็ได้ไผมาก็ต้อนรับเมืองไทยเขาใจดีพี่น้องนะบ่ว่าชาติใดเขาก็ต้อนรับเบิดใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนเลยคนไทยพู้นเบิ่งพี่น้องป๊าดโธ่เบิ่งติพี่น้องหรูหราอลังการมากๆเลยทุกคนเอ้ยพู้นป๊าดโธ่ว้าวความมันใหญ่ทุกคนเอ้ยเบิ่งนี่ทางเขาเชื่อมต่ออันนี้เป็นสกายวอล์กสะพานลอยเด้พี่น้องข้ามไปฝั่งนั้นนี่เขาเฮ็ดโอ้ยหรูหราอลังการขนาดใดนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่พู้นเขาเดินไปพู้นเด้อนี่อันนี้เป็นน่าจะเป็นห้างนะทุกคนบ่าวทองก็บ่รู้เด้อถ้าผู้ใดรู้ก็บอกบ่าวทองได้เด้อพี่น้องคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นอิหยังคืออิหยังบ่าวทองก็บ่รู้อีหลีนี่เบิ่งความสะดวกสบายมีบันไดเลื่อนทั้งนั้นบ่ต้องเดินบ่ต้องย่างให้มันเมื่อยพี่น้องขึ้นบันไดเลื่อน ว้าว มาตามบ่าวทองมาก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย บ่าวทองก็สิเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆพี่น้องพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ยามแลงเนาะ ชมบรรยากาศยามแลงถนนเมืองไทย มันคึกคัก ขนาดนี้ พู้น ว้าวทุกคนเลย พู้น มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ว้าว สุดยอดอีหลี รถก็หลาย คนก็หลายพี่น้อง บ่เงียบบ่เหงา คึกคัก ตลอดวันตลอดคืนพี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่ถนนสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดพี่น้อง ซอยสิบเอ็ด พู้น ย่านนี้พี่น้องเอ้ยคึกคักแรง เจริญแรงพู้น บ่ว่าแท็กซี่บ่ว่าตุ๊กตุ๊กบ่ว่าสามล้อ บ่ว่าวินมอไซค์เต็มไปเบิดเลยพี่น้องพู้น พู้นฝั่งนั้น มามามาพี่น้องตามบ่าวทองมาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ย ตามมาตามมาฝรั่งก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้โฮ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองก็มาฮอดอ่าสถานีเพลินจิตแล้วเด้อทุกคน เพลินจิตแล้วเด้อนี่ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองพี่น้อง เพลินจิต ว้าวพี่น้อง สุดยอด อ้าวพี่น้องเอ้ย บ่าวทองก็เดินมาฮอดอ่าสถานี บี ที เอส เรียบร้อยพี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาทุกคนทุกท่าน เพียงเท่านี้แหละเนาะทุกคน ถ้ามักคลิปบ่าวทองคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้เด้อสิ่งสำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองก็แล้วกันเนาะทุกคนเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาทุกท่านเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หลายแฮงพี่น้องนักท่องเที่ยวเต็มพู้นแน่นเลยพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย